โอ้สวัสดี วันนี้เราก็จะมารีวิวนารูโตะกันนะฮะ โอเค นารูโตะนี่ก็จะเป็นตัวที่แจกใน Star Pass นะฮะใน Star Pass level 1ซึ่งก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมมารับของแป๊บ เนี้ยแจกตอน Star Pass level 1เดี๋ยวเราจะไปลองใน Infinity กันนะฮะ ว่ามันจะดีแค่ไหน โอเคมา เดี๋ยวเราลงไอตัวนี้ดีกว่า ตัวที่เราเพิ่งได้มา มา Extreme Extreme ไหมไอตัวนี้มันมีระยะแล้วมันจะมีระยะทำไม มันจะโจมตีใครได้ แม่งก็5 ดาว โอเค มันให้เงิน100เลย เฮ้ย ให้เงินเยอะกว่าบูมานี่ดีอยู่นะ สามารถทำธุรกิจกับตัวนี้ได้เลย แต่บูมา6 ดาว เอ้ย บูมา5 ดาวน่าจะดีกว่า โอเค แต่ไม่ใช่ไอตัวนี้มันทำให้เรารวยได้แค่ตัวเกม แล้วฉันก็จะวางบูมา แล้วการบูมาฮะ ตอนนี้มันบุกมาแล้วนะฮะ โอเค ผมคิดว่าผมจะวางไอ้ตัวเนี้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะขึ้นที่3เนี่ย เมื่อไหร่มันจะเวฟที่3แกวาง แกวาง เดี๋ยวแกวาง เมื่อไหร่มันจะเวฟที่3วะแกวางตัวใช่ไหม เอายังไอ้อย่าบอกนะว่าจะจบเข้าแบบที่2มันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะเราต้องจบ มัน เดี๋ยวมัน ขอให้เวฟที่3ขอให้เวฟที่3เร็ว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 หรือไม่แกก็วางตัว โอเค มา เดี๋ยวฉันรับมือไอ้ตรงนี้เอง มา ไอ้ตรงเนี้ยคุ้ม มา แล้วก็ทำธุรกิจต่อ ธุรกิจ มา ธุรกิจกับตัวนี้อะรวย มา ตอนนี้ทุกคน ผมสามารถวางนารูโตะได้ละ โอเค เดี๋ยวจะวางนารูโตะตรงนี้เลยนะละกันนะ โอเค โอเค วงมาถึงตรงนี้นะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวรอ wave ต่อไปจะมีตัง up โอเค มา up เลยฮะ โอเคสำหรับ up ขั้นแรกมันก็จะเพิ่มพลังมา10,000กว่าๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวทำธุรกิจกับบูมาด้วยนะฮะทุกคน โอเคป่ะ มันตอนนี้เราตกมันก็มีพลังอยู่ที่21,000นะฮะ โอเค โอเค รู้สึกว่ายิ่งทำธุรกิจ เอ้ยยิ่งทำธุรกิจยิ่งรวยนะผม โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งอัพเราโตะนะฮะ สนใจธุรกิจก่อน เดี๋ยว แกเป็นคู่แข่งทางธุรกิจฉันงั้นเหรอ โอเค ผมเจอคู่แข่งทางธุรกิจแล้วทุกคน เอาตัวอีกตัว ผมเจอคู่แข่ง โอเค เดี๋ยวอัพไททันด้วย เอ้ยไม่ใช่ไททัน เอเลนเยเกอร์ เอ้ยไม่ใช่เอเลนเยเกอร์ซิกเยเกอร์นะครับทุกคน ต้องขออภัยที่พูดผิดด้วยนะ โอเคนะทุกคน เราสามารถอัพได้อีกขั้น โอเค ตอนนี้เราตัวเราก็พลัง90,000ละ โอเค คู่แข่งทางธุรกิจของผมพลัง80,000โอ้ย โอเค โอเค อัพได้อีกขั้นฮะ พลัง12,700ละ คู่แข่งทางธุรกิจของผมโอ้ยมันตามผมมาติดๆเลยนี่หว่า โอเค ผมรู้สึกว่าผมต้องอัพบูมา เพราะว่าผมจะอัพอีกตัวมันก็ไม่ใช่นะ มันแพงเกินไปอ่ะ ผมไม่ไหว โอเคมา อัพต่อ โอเค นารูโตะอัพตันก็165,000ฮะ โอเค เป็นเลขที่สวยงาม สำหรับคู่แข่งทางธุรกิจของผมก็ตันเรียบร้อย และผมต้องการติดเอฟเฟกต์ เฮ้ย เอฟเฟกต์มัน lag มากทุกคน โอเค ตอนนี้คู่แข่งทางธุรกิจของผม damage 14,000เอ้ยไม่ใช่14,000 104,000นะ เอ้ย140,000 104,000อะไรของผมเนี่ย โอ้ย สติไม่ว่าจะมีเลยนะ10,000โอเค ไททันตันละ กด skill โอเค แล้วก็ไปลงทุนทำธุรกิจต่อ เดี๋ยวผมต้องปิด โอเค ให้ตังค์เยอะขึ้นนะฮะ800คุ้มมากๆเลย การทำธุรกิจ อุ้ย เดี๋ยวต้องอัพตัวข้างในด้วย โอเค wave ต่อไปมาเร็วมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเผลอเป็นอัพบูมา โอเค เราจะเอาไว้เจ้าตัวนี้ 1,200ไม่ใช่ ก็นี่1,200 1,200 1,200โอเค ไอตัวนี้ยัง400อยู่ อัพเป็น1,200นะฮะ โอเค แล้วก็อัพบูมาต่อ โอเค อัพบูมาจนตันเลย โอเค บูมาจนตัน ตังผมแม่งจะหมดอยู่ละ โอเค เหลือบูมาสี่ตัว สรุปแล้วคลิปนี้เป็นรีวิวตัวฟาร์มเงินหรือว่ารีวิวนารูโตะครับเนี่ย ตัวฟาร์มเงินอย่างเยอะเลย แล้วก็เอาแต่ตัวฟาร์มเงิน โอเค บูมาจะตันแล้วฮะ แต่ตัวนี้ยังไม่ตันเลย เหลือขั้นเดียวฮะ โอเค อัพ ไม่โอเค20,000เงินเด้ง มาทุกคนอัพนารูโตะต่อ ตัวฟาร์มเงินตันหมดละ อะไร มั่วมั่วมั่วยังไม่ตันหมด ยังไม่หมด มั่วดีแท้ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มันบอกได้ไงว่าตัวฟาร์มเงินหมด ทุกคนครับ ผมรู้สึกเหมือนมีพลังเวทบางอย่างเมื่อผมอัพ เนี่ย มันมีพลังเวทอะไรไม่รู้ขึ้นมา แต่ก็ช่างเถอะ มันอัพแล้วให้ตังค์นะฮะ แล้วก็อัพไป โอเคมา ได้เวลาปลดผนึกนารูโตะละ มา เราจะลงนารูโตะแบบบ้าคลั่งเลยนะฮะ โอเคมา โอ้ ก็ใช้ประมาณ 20,000 ฮะ ในการลง โอเค มันเปลี่ยนชุด ชุดอะไร ชุดอะไรวะ อ๋อ เปลี่ยนชุด อ๋อ หมายถึงไอตัวนี้เหรอ อ๋อ เปลี่ยนเป็นชุด maid อ๋อ เปลี่ยนเป็นชุด maid เอามา อัพนารูโตะต่อทุกคน โอเค มา damage ผมสูงกว่ามันละ โอเค wave clear แล้วก็ลงนารูโตะต่อ ไป โอเค ลงนารูโตะเสร็จ แล้วก็ลงต่อ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดตัวนะนารูโตะ โอเค เกือบหมดละ ขายตัว วาง โอเค วางอีกตัวเรียบร้อย โอเค wave clear ได้เงินมา หลังจากนั้นเราก็ลงเจ้าไททันเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยลงคูลเลอร์ ก็ยังไม่สาย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็วางเจ้าซีเยเกอร์ครบหมดแล้วนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ ครบหมดละ เดี๋ยวเราจะวางคูลเลอร์ต่อเลยนะ โอเค เดี๋ยวเช็คด้วยว่าวูมาผมวางเต็มยัง โอเค ยังวางได้ต่อนะ โอเค จะเหลือพื้นที่กลางไว้ทำไมเนี่ยผม โอเค บูมาวางเต็มละ มาคูลเลอร์ ได้เวลาพระเอกเฉิดฉาย ดูเหมือนว่าตัวฟาร์มเงินของผม มันจะให้เงินทีละ 30,000 นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคทุกคน เราตังค์พอละ เอาจากฟรีเซอร์ตรงนี้ ตรงนี้เป็นกองหลังของเรานะฮะ เผื่อมันหลุดมา โอเค เดี๋ยว lag มาก lag มาก โอเค พลัง 120,000 โอเค มาทุกคน อัพฟรีเซอร์ขั้นต่อไป พลัง 240,000 โอเค เดี๋ยวดูสิ โอเค เหลือสองขั้นนะฮะ จะจบ โอเคทุกคน อัพฟรีเซอร์ขั้นต่อไป โอ้โห อัพไม่ทัน โอเค อ่ะ อัพทันอยู่ตอนจบ พลัง 470,000 โอ้โห ทำไมมันดูน้อยกว่า wave ที่แล้ว ถ้าครั้งที่แล้วผมจำไม่ผิด มันเป็น 60 wave ปะ แต่ทำไมคราวนี้มันได้แค่ 50 wave อะไรเนี่ย โอเคมาทุกคน ผมรู้สึกว่ามันยังไม่พอว่ะ ผมต้องลงออฟเลย เพราะผมเวลเกิน 35 ละ ผมต้องลงออฟ เดี๋ยวดูก่อนว่าอีกกี่นะ อีกกี่วิ บอกออฟมันจะเริ่ม 37 วิ โอเค โอเค แกควรต้นเกมให้ฉัน เพราะฉันจะลงธุรกิจ มันโผล่มาทางไหนอะ ทางนี้เหรอ โอเค มันมีตรงไหนวางได้บ้างเนี่ย เดี๋ยว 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 ฉันเกือบตก map โอเค วางตรงไหน วางตรงนี้แม่ง ฉันวางตรงนี้ละ มันขายไม่ทันละ โอเค มึงทำเชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ย อุ้ย โคตรตลกเลยแม่ง ฉันลงฟีดเยเกอร์ละ ฮะ ฉันพูดผิดแต่มันก็ตระกูลเยเกอร์ปะล่ะมันเป็นแค่นักเวทธรรมดาไอ้ตัวเนี้ย โอเค ฉันอัพเป็นแข็งแกร่งละ โอเค ฉันต้องอัพเลื่อนขั้นธุรกิจของฉัน โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีตัวของฉันคอยรับอยู่ นอกจากไอ้คูเลอร์ โอเค ลงธุรกิจต่อ โอเค อัพต่อ แล้วแกตั้งนานเพิ่งวางธุรกิจนี่นะ โอ้โห สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค ตัวฟาร์มเงินของผมครบแล้วนะครับ โอเค อัพเลย อัพ คุยอัพหมดละ แต่ยังไม่ตันแค่นั้นเอง โอเค แล้วกราฟเจ้านี่ต่อ โอเค ไม่นะ ตัวตีอากาศ แถมยังเป็นทรงพลังด้วย โอเค ผมต้องอัพเอคูเลอร์ผมละ โอเค นายมีตัวตีอากาศไหม โอเค ตอนนี้ฉันวางซีเยเกอร์สองตำแหน่งละ โอเค เอาอะไรเนี่ยไม่ซื้อไม่ซื้อ โอเค แกวางครบแล้วใช่ไหม มีคนแต่งชุด maid ด้วยของเอง โอเค มา อัพให้ตันเลย มีคนใส่ชุด maid แล้วของเรา โอเค แล้วก็อัพ ตอนนี้ฉันสามารถแปลงเป็นไททันได้ละซีเจเกอร์ โอเค เอามาทำไมตัวนี้มันช้าจัง โอ้ย ไอตัวนี้จะเป็นตัวที่ตันต่อไป โอเคตันละ ไอตัวนี้จะเป็นตัวต่อไป โอเคตันสี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่โอเค เหลือตัวนี้ เหลืออีกสี่ตัวโอเค มา น่าจะตันหมดละเฮ้ยสุดท้าย ถ้าเฮ้ยสุดท้ายยังไม่ตันนี่ก็น่าจะแย่ละ จริงด้วยไม่ตัน โอ้ย โอ้ย โอเค 1,700ไม่ตันหนึ่งตัว ขาย แล้วก็ขายให้หมด ขายให้หมด มันคือการขายหุ้นส่วนทางธุรกิจ ขาย เดี๋ยวผมแลก โอเค หายแหลกละ มา ได้เวลาลงนารูโตะ มันคือเวลาของโคโนฮะ โคโนฮะกำลังยังอยู่ในวิกฤต วงแม่งถึงตรงนี้เลย บอกเลยว่าวางได้คุ้มมากๆเลยนารูโตะ วงถึงตรงนี้ โอเค เจ้านี่วงถึงเกือบ โอเค โอเค น่าจะผ่านแล้วมั้ง นี่บอส บอสเลือด 700,000 ไม่พนาเมือนหรอก โอเค ทำไมรู้สึกมันเหมือนจะไม่ผ่าน เฮ้ย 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 รู้สึกเสียว โอเค ผ่านละ ตายเร็วเซ่ตายเร็วเร็วตายเร็วเข้าเซ่เออ ตายละ ฉันแพ้แล้ว โปรดช่วยฉัน ฉันจะออกจากเมืองนี้และตามคุณไปตลอดกาล โยสกะคิริว ได้ออฟระเบิดมา แล้วก็ได้โยสกะคิริว <laughs> 30%ฉันจะใส่ให้นารูโตะนี่แหละ เพราะว่านายบอกว่ามันใส่ให้ได้ทุกตัว เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงเฮ้ยฉันเวล38เวลขึ้นมา2เวลเดี๋ยวดิไอตัวที่มันแจกมามันจะโหดไหม ไหนอะไหนอะตัวที่มันให้มา โอเคเจอละ อันนี้มันโจโจ้ใช่ไหมเนี่ย ฉันว่า เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเอาออฟใส่ให้เราโตะเลย ไปเออโอเค แล้วก็รับเพชรมารัวๆ ตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปรีวิวนารูโตะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ โอเค กด subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ บ๊ายบายครับ